สวัสดีค่ะอยู่กับช่องน้องตาลนะคะเจริญศิลป์ค่ะ
บ่เอาค่าหมูกระทะ
วันนี้เรากำลังมาคุยกันนะคะว่า
เอามาห้าสิบบาทตอนนี้ผมจะไปซื้อมาม่า
มื้อนี้เราจะกินข้าวแลงกับหยังนั่งลง
จะไปให้ผมไปกินหมูกระทะอยู่กาฬสินธุ์
นั่งลงนั่งลง นั่งลง
บันต่อมา
โอเค
ไปอย่าคุณไปตักไป ตักมากิน
ไปไปกินน้ำดีกว่ามันค่อยม่วน
บ่กินอยู่นี่ล่ะอาจารย์จั่งได้ล้าง
ปาดว่ะ
เออเอาเฮ้ยไทย
มีโบนัสบ่นี่
แต่ว่ามันถ้าไทยนี่มันเป็นมวนดีเด้
โอ้ยจานโอมอยากกินหยังมื้อนี้
เดี๋ยวไปแล้วไม่มีแต่เรื่องกล่อง
ผมอยากกินผัดมาม่าขี้เมาครับ
เออนี่ล่ะกินแล้วก็แค้น
ผมมันเซ็นเซ็นจะไปสอง
<laughs> ตบ
เออ
เป็นอะไรที่แค้นมากเลยนะ
ว่าผมมากินกับไข่ต้มหมู่บ้านเนี่ยโหโคตรแค้นเลย
ส่งเงินออกมาแต่บ้านนั่นสี่พันจ่ายอิหยังไปแหน่คือยังอยู่พันเดียวผู้ใดเอาเงินไป
เอ้า
ยังอีกเนาะบานนี่
ผมแม่นั่น
บ่อันสี่พันนั่นเจ้าน่าจะจ่ายแนวอื่นแต่ว่าจ่ายหลายกว่าหันอยู่เพราะว่ายืมลูกน้องไปอีก
เดี๋ยวเราใส่หนีผมมาเนี่ย
เออเออเอา
ใช่นี่ว่า
เออเออให้อาจารย์เน็ต
เออใช่นี่
เราใส่หนีผมไปผมใจให้ของให้เราก่อน
อาจารย์ พ่อติดกี่บาท
น่าจะไม่ติดมั้งคิดไม่จำไม่ได้
แต่ซื้อแต่ซื้อไก่ก็เบิดสี่ร้อยสามร้อย
ตี
เออไก่อะไรแพงจัง
เกือบ
เออผมเอ็นเราซื้อมาหลายพูดไก่
เอาก็นึกว่ามันนึกว่ามันพากันนึ่งข้าวไว้ก็เลยซื้อไก่มาให้
ปิ้งไก่ไหม
ว่า
กินกับข้าว
สองไม่สองคนสองคน สองคนสามไม่ก็ได้
ก็ย้านมันบ่อิ่มกัน
อันนี้ไม่มันกินพวกละสามไม่
ว่าเจ้าของร้านเก็บกลับบ้านเลยนะไอ้เข็มไปซื้อเก็บกลับบ้านเลย
สามสี่ไม่พุ่น บอก ไม่หนึ่งสี่ตอนเหนื่อยบุ
ข้อยกินอยู่ตอนเดียว
ไม่ละสามตอน
นั่นแหละพุ่นอ่ะ
สามตัวหน่อย
มันหลายอยู่ดีครับ
สามสิบบาท
ก็บ่รู้ก็มันก็ว่ามันหลายคนเนาะ
เออมันยังอยู่ เดี๋ยวเสร็จแล้วเอาสิเขาไปกินหมูทะให้เค็มกินปิ้งไก่
ตัวสิบบาท
ปาดกล่องถืออยู่นี่ได้นี่
โอเค
ว่าเป็นยัง
เอาไปตามมากินเด้อ
ผมรับจบเองอันช่องพนวัตให้มันเดินไป
ถ้วยกระดาษบ่มีบ่เหลือติถ้วยพลาสติกยัง
ไอ้มันไปด่าเขา
แม่ครับเดิน
บ่แม่นบ่
อันดราม่า
ได้
มันเหลืออยู่ติ
เอาถ้วยปกติเอาจานปกตินะครับ
ให้ด่ารถรอดมันวะ
แม่ในพนักงานออฟฟิเชียล
ฮะ
จานปกติก็ได้ครับน้ำตาลล้างอยู่
ไปหมื่นคนสองหมื่นคนแต่ว่า
ปาด
มาก็ด่ารถเลย
คิดว่าสองหมื่นคนโอ้
กินแล้วมื้ออื่นตื่นมาบ่เห็นข่อยเด้อข่อยบ่อยู่แล้วล้างเอาเอง
อ่า อันนี้ไป
ถ้วยห้าร้อยติดกระเป๋า
อิหยังซื้อหยัง
นะ
ซื้อหยังนี่
ซื้อมาม่ามาต้มเหมือนกัน
โอ้
ผมทำใจได้ละผมสิอาบน้ำในรอบสองมื้อ
เอา เสียบอยู่
ไป
แม่นบ่
ซื้อหยัง
หาซื้อหม้อ
หมูกระทะจักบาท
พออยู่บ่
ไม่ใช่แค่หาหาร่อยได้น้ำซุป
ห้าร้อย
ฮะได้บ่
ห้าร้อยมันได้แต่ตะเกียบเด้อพ่อ
บอกว่าซื้อ เออซื้อเรื่องสบาย
บ่ก็เอาช้อนส้อมนี่เด้กินนำ
เออแต่ซ้ำนี่ก็ได้ซื้อมาหลายกินบ่เบิดคือเก่า
ฮะ
ซื้อมาหลายก็กินบ่เบิดอีหลี
เออแต่จะหาร่อยไหม
ไปอั่นอ้ายบ่กินนำดอกคันมันบ่พอกินตัดอ้ายออกผู้หนึ่ง
ป๊า
ตัดบ่อตัดบ่อล่าสุดตัดบ่อ
เอาวะ
<laughs>
แต่น้ำตาลเอาน้ำก็ได้ครับ
อาจารย์เชิญเราก็ไปงานแล้วเหลือห้าหกคน
โอเคตัดข่อยออก
หนึ่งสองสาม
กับพ่อใหญ่เข็ม
ว่าจานนี้เรากินแล้วครับ
โอเคบ่
สี่ห้า
บ่
เพราะว่าจานจอดบ่กิน
ไปจันปื้มมากินผมกินเอง
จานนี้เรากินไปแล้วดิ
เหลือสี่
จานจอดกินนำกัน
เหลือสี่คน
กินกินกิน
เดี๋ยวไปตักมากินไปสิก่อไฟไปให้
แต่ว่ากินแล้วต้องเก็บนะห้ามให้มาเก็บทีหลัง
บัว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 เก็บกินแล้วซะ
เอากินแล้วกันผู้กินสุดท้ายก็เก็บ
เออ บ่แม่นมันต้องให้ผู้หญิงเก็บ
เออ
มันเป็นหน้าที่แม่นบ่
แม่นครับเป็นหน้าที่
เออ
อาจารย์โอมเลามีเงินติดตัวอยู่บ่
เขาเด็กไม่ใช่ครับมันมีอยู่
ฮะ
บอกว่ากันไม่ใช่ครับ
ลองหัวกันซื่อครับลองหัวเว้าหยอกกันซื่อครับ
เนาะจักแหล้วคันบ่มีก็เอาไปใช้ก่อนก็ว่าว่ากัน
โอ้หัวหน้านี่ล่ะ นกใหญ่ใจสิปอด
<laughs> อันนี้บ่แม่นนก
บัวนี่เว้ยชุดชุดผมกับวนกันนี่แหละยืมเพื่อนยืมผู้นี้ในวงผมก็ยืมเพื่อนเพื่อนเพื่อนก็ยืมผู้นี้แหละ
แต่ว่าปีใหม่เราก็มีงานมีเงินใช้
เออ เขาเรียกว่าช่วยเหลืออิหยังก่อน
แต่ผู้นั้นนะขโมย
ช่วยเหลือกัน
ผู้นั้นกระเป๋าใหญ่กระโม
นี่โอ้ดิเขาใหญ่กว่าหมู่
นี่อย่าหันมาทางนี้
โทรศัพท์พังแล้วพังอีกสิไปเอาใหม่บ่ทันได้ไปเอาจักเทื่อ
แต่มูเอาไปเบิดแล้วเงินเงินไหนมาเก็บมูเอาเบิด
ย้อน
มึงเอาเงินไปไสวะ
ร้อยหนึ่งหรือว่า
หมู่หมู่ยืมเงินไปใส่
ผู้นี้เก็บนักกระโม
ตะลุตูน
ไปไปตักมา เร็วเร็วเร็ว
จนแกมาได้สิเบิดแล้วตอนนี้
โอ้ยสิมาแกะหยังฉันแกะจนเบิดล่ะแต่โดนๆล่ะ
เฮ้ย เฮ้ยบ่นำมึงจานจ้อนนี่แกจะเปลี่ยนในมือแรก
แกมาเอ้ยผมฉีกเลยครับ
เดี๋ยวปีใหม่ เดี๋ยวปีใหม่ก็ได้ดอกเอาปีใหม่ได้ไหมดอกเอามันสิได้อยู่ดอกพี่น้องปี
แม่น ได้ติปผู้ละบักหลายเนาะ
ปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่บ่บ่
ว่านี่ผมไม่ไทยครับ ขอบคุณครับ
ปีปีใหม่ฝากเย็บมาลัยให้แหน่เด้อ ปึ้มปึ้มแกะเบิดแล้วจริงๆอะเลาเอาห้อยไว้บ่อนเลากะว่ากลับบ้านเลาสิไปคล้องให้แม่เลา
ลังซ้อมกับไฮไปละ
เมื่อวานเกมกูมันใจมาเอาของเราไปเบิดแล้ว
แกะขอโทษบางเทื่อก็ยืมลูกน้อง ยืมเราก็ไปแกะบ่รู้เดะว่าเลาไปแกะมาลัยมาให้คันรู้ว่าเลาไปแกะมาลัยก็บ่เอาดอก
ผมเป็นผู้หนึ่งเอาน้ำร้อนกัน เอาอีหลี
บ่ บางเทื่อก็เข้าใจเด้อว่าบางคือจั่งอยู่สาวน้อยใหม่ใหม่นี่โอ๊ยเราได้มาลัยบ่อยากแกะเดะอยากเอาไปคล้องคอให้แม่
แม่น
เอาไปให้แม่เอาไปแบบ
รู้สึกดีเลยครับ
อืมลงบ่ซึ้งซะนะ
บ่แม่นหมายถึงว่าชีชีวิตความเป็นจริงอะมันก็
ก็แม่นผมก็ผมก็อยากเอากลับบ้านไปขว้างให้แม่นั่นล่ะแต่ว่ามันบ่ฮอดเรือนจักเทื่อ
แต่แต่ผมแผ่เสียงในหัวครับ
เป็นหยัง
เป็นหยัง
บ่
ได้มาปึ๊บนั่งตีกลองอยู่ก็แกะแกะที่นะ
เอาอีหลีเลยครับมัน
ผม
มันโดนเลย
ผมแพ้ผมแพ้เสียงในท้องครับ
เป็นจั่งใด
หิวหิว
<laughs> แต่ละคน
เดี๋ยวนี้บ่กินแล้ว ว่าอั่น
ทีมงานนักบอล
แต่กี้เราเราอยู่จั่งซี้เนาะเราก็โดยที่เราไม่เคยคิดว่า เราจะมีเราจะได้จั่งซี้แหม
อืม
พอไปอยู่สาวน้อยแล้วมันมีมันเป็นเรื่องอะไรที่แบบ แปลกแม่น
Amazing
แม่นก็เลยพวงมาลัยพวงแรกก็เก็บได้แฮ่งได้พวงใหญ่แฮ่งอยากเอามาคล้องคอให้แม่ คล้องให้แม่ให้พ่อแบบดีนะอยู่ถามว่าอยู่สาวน้อยน่ะดี ใครที่ไปอยู่สาวน้อยอะดีแต่ว่า ก็ มันมันก็ต้องอยู่ได้ด้วยการบริหารตัวเอง
อืม
อยู่กับมีแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นคอยสนับสนุน ถามว่าอยู่สาวน้อยดีไหมดีมีมีแต่คนอยากเข้าแต่ว่าบางคนเข้าไปอยู่บ่เป็นก็ ก็ก็อยู่บ่ได้ อันนี้คือเว้าสู่ฟังซื่อซื่อ
ครับ
ว่าส่วนมากเขาก็ผู้ที่อยู่เป็นก็อยู่ได้โดนแต่ว่าสำหรับเขมกมลชัยที่ออกมาก็บ่แม่นว่ามีปัญหาอิหยังเดะเพียงแค่ว่าเราก็ อายุเราก็หลายเนาะ
ครับ
มันก็ได้ไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้ก็เลยอยากลอง มา เฮ็ดของเจ้าของเบิ่ง
อืมอยากบริหารจัดการเองเบิ่ง
แม่น บริหารจัดการเองเบิ่งก็รู้แล้วล่ะคุมื้อนี้
อืมว่าบ่น่าออกมาเลย
แม่
<laughs> รู้เรื่อง
เอาตั้งแต่เอาตั้งแต่อยู่สาวน้อยเนาะเอาเอาอันนี้คือพูดจริงๆนะอยู่สาวน้อยน่ะย่างเขาร้านทองมันเป็นบาเหรียญ
เขาไปซื้อ
ซื้อ
บ่มี
เราสิตบหมูค่อย
บ่เขาไปซื้อ คู่มือนี่ก็ย่างเขาคือกัน
เขาไปซื้อ
เขาไปขาย
เออ อันนี้ได้อยู่
ยังย่างเขาดู
อิหยังบัดนี้อยู่ข้างไอ้นี่ก็
ตื่นนี่ดี มันตกใจนะผู้หญิง โอ้ยตัวตื่นนี่ดีเมื่อกี้น้ำตาลเมาเรียกว่าขี้เกียจมีอย่างแต่ว่าหันมาเป็นโจคน
เจียบตัวผม
ว่าว่าพวกขี้เกียจพวกอย่างเงี้ย ตื่นนี่เมื่อกี้เนี่ย
เอาละเนาะเอ้าผมฝากของพ่อครับ
หมู่บ้านเติมน้ำมันจังหวัด
ว่าบ่ได้เติม
ป้าคือสิประหยัดน้ำมันคักแท้
เอ้ย
บ่ได้เติมว่า
พ่อเอาเงินไปจักบาท
บ่มีแล้วเบิดละ
แต่ตัวนั้นแปดร้อยเลยความเติมบ่ผิด เพิ่งเรา
เนี่ย
รถแห่ตัวนั้นแปดร้อยเต็มทาง
เต็มทาง
เติมแล้วอยู่กับบ่ขึ้นที่เรา
อืม
งงวะ
ถาม
มันหายไปสามขีด
อ่า
เพิ่นว่าเติมแปดร้อยมันเต็มถังแล้ว ก็หายไปสามขีดที่เราบ่ขึ้นบ่ลง
อ่า
อีหยัง
มันว่าเต็มเต็มเลยเลย
โทรศัพท์ผมไปจับ
นั่นน่ะ
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอลงสำนีกันแล้วกันค่ะจังพอกันคลิปต่อไปค่ะ
ไอ้คลิป
ขอบคุณค่ะ
ครับโปเกมอน